เยสเยสได้รู้ป่ะเมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์กูด้วยนะเป็นคนอังกฤษอ่ะเขาบอกว่าอะไรวะ อะไรถ้าเหมือนว่าถ้าทำต่อไปก็ทำเป็น bad vlog ไป เหมือนมันแบบรวม vlog ที่มันแบบเพื่อนที่เฮียอะไรประมาณเนี้ย
วิดีโอ camera
Vlog
Professor เพชร
Official
ไม่ธรรมดานะผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขนสั่นเฮ้ยแขนสั่น
คุณภาพยังสวย
กล้องกูกันสั่นไหม ไอเคนอยู่ไหนอะทามเคนอยู่ไหน ฮะ ยอดแล้วผม วิววู้ เย่ วู้ วู้ อะไรอ่ะ เขาเช็คชื่อป่ะเปรมเช็คชื่อป่ะ ทำไมวะ
อะไรไอ้ควายไปบอกมันทำเหี้ยอะไร
ไอซิมลงไปป่ะ
ไปบอกมันทำเหี้ยอะไรเขาบอกมันต้องบอก เขาบอกมันต้องบอกไอ้เพชร
เขาบอกไม่ต้องบอกกูก็ที่เขาบอกไม่ต้องบอกกูอะ ก็เพราะว่ากูโดนไง
เขาบอกมันต้องมาบอกไอ้เพชรว่ามันโดน
เออ
มึงบอกมันตะกี้นี้มึงบอกมึงโดนแน่
มึงบอกเมื่อกี้บอกว่าโดนแน่
ควายเขาบอกมันต้องบอก
ไอซิมลงไปทันปะ ไอซิมลงไปทันปะ
หมดทุกคนนะ
มึงไปไหนมา
ไปขี้มา
เฮ้ยมึงเอาปิ๊ง handmade มาให้
ไม่เอาไม่ใช่ปิ๊กไม่ชอบ
เฮ้ย
ไอเปมไอซิมมันลงไปทันปะ
สกอยเหี้ยสกอย